มหิดลคือพระนามปิ่นสยามพระราชบิดา ที่โปรดเกล้าพระราชทานมาเป็นชื่อ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทร ปรุงศรีปัญญาครับผมนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐวดีประเสริฐศักดิ์ ชั้นปีที่หนึ่ง คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เดี๋ยวเรามารู้ถึงความเป็นมาของคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ของเราเลยครับ อย่างแรกเลยครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยคณะของเราเนี่ยครับมีการจัดการเรียนการสอนเป็นหลักสูตรปริญญามหาบัณฑิตอยู่ที่อาคาร เจ็ดสิบสอง ปีของโรงพยาบาลศิริราชครับ และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยคณะสิ่งแวดล้อมของเราครับถือเป็นคณะแรกของประเทศไทยครับที่มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นคณะอย่างเป็นทางการ โดยที่มีการจัดตั้งอยู่ที่วิทยาเขตศาลายาของมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองครับ และในส่วนของวิสัยทัศน์ของคณะเราครับคือผู้นำทางวิชาการ และงานวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมความยั่งยืนทั้งระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค และระดับโลกครับ
ในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สอง หลักสูตรค่ะ คือหลักสูตรภาคไทยกับหลักสูตรนานาชาติค่ะ ในส่วนของหลักสูตรภาคไทยในชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ก็จะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานทั่วไปเลยค่ะ ก็จะมีวิชาแคลคูลัส วิชาชีวะ วิชาฟิสิกส์ แล้วก็วิชาเคมี ในหลักสูตรใหม่นะคะ ก็จะมีวิชาของคณะเข้ามาเพิ่มเติมด้วยค่ะ ในส่วนของชั้นปีที่สองนะคะ น้องๆก็จะได้มีการเลือกเอกค่ะ ก็คือมีสองเอกให้น้องเลือกก็คือเอกการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็เอกที่สองนะคะ คือเอกวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยทั้งสองเอกนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างอยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็น้องๆนะคะ ก็ยังมีการเรียนของวิชาคณะมากขึ้นกว่าชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ในส่วนของชั้นปีที่สามครับจะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับวิชาคณะอย่างลึกซึ้งขึ้นครับโดยที่จะมีวิชาที่แบบเป็นวิชาคณะที่เกี่ยวกับเรื่องของมลพิษต่างๆเป็นแบบวิชาบังคับ แล้วก็จะมีวิชาให้กับตัวนักศึกษานะครับได้เลือกลงเลยครับว่าเราสนใจในส่วนของมลพิษทางด้านไหนครับส่วนวิชาชั้นปีที่สี่นะครับชั้นปีที่สี่เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเรียนเกี่ยวกับวิชาภายในคณะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนิดหน่อยครับแต่ว่าส่วนใหญ่ในชั้นปีที่สี่เนี่ยเราจะโฟกัสในส่วนของ senior project จบกันครับ
ในส่วนของพื้นที่คณะของเรานะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการภาคปฏิบัติค่ะ เช่นการเก็บตัวอย่างน้ำ ดิน และอากาศค่ะ
ก็ในส่วนของคณะเราครับด้วยความที่เราเป็นคณะสิ่งแวดล้อมครับเราจะมีเรื่องของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศที่จะคอยบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศภายในมหาวิทยาลัยของเราหรือบริเวณรอบๆนั่นเองครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับภาพรวมของคณะเราเนี่ยมีการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบริเวณต่างๆของคณะที่จะมีต้นไม้ร่มรื่น หรือว่าภาพรวมพื้นที่ต่างๆในคณะครับที่ว่าเราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีขยะเลยครับเพราะว่าทางคณะเราเนี่ยก็มีการปลูกฝังนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะเป็นอย่างดีด้วยครับ
การเรียนวิชาของเรานะคะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการที่เราจะได้รู้ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของเรา และนำความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดค่ะ ไปพัฒนาให้สิ่งแวดล้อมของประเทศเราดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากที่ทุกคนได้ทราบแล้วนะคะ ว่าคณะของเราการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้าง ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนใจที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ ก็เชิญชวนมาเรียนคณะสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ
และสุดท้ายเราก็ขอฝากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลของเราไว้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ